แล้ว วันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟันทางนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่มา3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ที่2นะครับแล้วก็ที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จเราก็เลือกไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่1นะครับเป็นยังไงบ้างครับดูลงก็มีอะไรที่ drop ไปเยอะนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากให้ดูด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องอดทนทำงานหนักนิดนึง แล้วก็อย่าอารมณ์แรงแล้วก็ จิตใจเข้มแข็งนิดนึงนะครับแล้วดวงจะได้ปังมากพอตัวเช่นเดียวกันจ้า มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่2มานะครับเป็นยังไงบ้างครับดูลงก็ มีอะไรที่ปังโคตรมากพอตัวเหมือนกันนะครับขอไปให้คุณ จิตใจโฟนิดนึง ภาพลักษณ์ดีหน่อยแล้วก็คิดดีทำดีพูดดีนิดนึงนะครับแล้วดวงคุณจะได้ปังแบบโคตรสุดยอดอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่3มานะครับเป็นยังไงบ้างนะครับดวงก็ มีอะไรที่ drop ไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากให้ดวงคุณได้ดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้อง คิดดีทำดีพูดดีหน่อยแล้วก็มีระเบียบต่อเป้าหมายนิดนึงแล้วปล่อยวางลูกครั้งนิดนึงนิดนึงนะครับแล้วดวงจะได้ปังเองนะจ๊ะ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่1 2 3ไว้ในเด็ดสุดนะครับจะขออนุญาตตีไปที่ชุดที่2ในสุดนะครับว่าตามที่เปอร์เซ็นต์ดีมีโอกาสชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดรายการโปรดกดเปย์ของขวัญในจานนะครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลาครับผมอาจารย์จีรพัชน์จากหมอดูนี่ สวัสดีครับ